ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเอาของดีจากมาโนชญ์ฟาร์มเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวมาใหม่เด้อครับ เป็นแม่ลูกหัวโล้นนะครับ กับงัวท้องอีกแม่หนึ่ง ใส่ย่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้นี่บุญชูฮู้ราคาสู่โตแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าราคานี้บ่เคยมีมาก่อนเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับงัวงามจะเปิดเอาให้พี่ให้น้อง สำหรับผู้หางัวงาม อยากจะได้งัวงามแบบโทรไวได้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมาโนชญ์ฟาร์มนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านสาบัว ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ก็อยู่ในตัวอำเภอกมลาไสยนี่แหละครับพี่น้องครับ แม่ลูกตัวแม่มาให้สองโคมใหญ่ๆ เลยนะครับเนาะ นี่ แล้วก็งัวท้องอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ละชุดนี้ละ เอาเพื่อบ่เสียเวลาครับ เดี๋ยวบุญชูสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาโนชญ์ฟาร์มนะครับ กะสวัสดี FC นะครับ ช่องพี่บุญชู แล้วก็ FC มาโนชญ์ฟาร์มนะครับผม พิกัดมาโนชญ์ฟาร์มนะครับ อยู่บ้านสาบัวนะครับ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0955485871 นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ แอดเข้ามาได้นะครับ สิแอดไลน์เข้ามาวิดีโอคอลเบิ่งเพิ่มเติมก็ได้ สำหรับคนที่บ่ได้สะดวกมานะครับ หรือว่าสิติดตามทางเฟซบุ๊กนะครับ มาโนชญ์ฟาร์มบราห์มันนะครับ เป็นภาษาไทยก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้มีแม่ลูกสองโคมนะครับ แล้วก็มีงัวแม่ท้องแม่หนึ่งนะครับ สีดีๆ หนังดีๆ ครับ มีไอ้ประวัติให้สู่โตครับ มีใบให้สู่โตนะครับผม เดี๋ยวเอาเบิ่งโคมแรกเลยก็ได้ครับ
โคมแรกเอาโคมนี่เนาะ
เอาโคมนี้เลยก็ได้ครับ
เป็นแม่ลูกตัวแม่ย่างเทพเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่บักใหญ่ ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
เป็นลูกของอเมริกา 779 ครับ 2 เดือนครับผม
อเมริกา 779 นะครับพี่น้อง
มีใบให้
โครงสร้างสีนี่มาเต็มนะครับ พี่น้องครับ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่เพิ่น 147 บวกครับ
แม่ 147 บวก ครับ อ่างใหญ่ๆ สีแดงใหม่เลยเด้อครับพี่น้อง เป็นงัวลูกที่ใดนี่น้องเก
ไอ้แม่เพิ่นเป็นลูกแรกเลยครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับ ครับ แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
แม่นครับ แม่เป็นลูก CY096 มีใบให้ครับผม
แม่มีเอกสารให้เป็นลูก CY096 ลูกก็มีเอกสารให้นะครับ อเมริกานะครับ
ประกันตำหนิให้ครับ
ตั้งใจฟังนะครับพี่น้อง อยู่ต่อหน้านี่ เอา ราคาคู่นี้เปิดมาครับ
เอาราคาพิเศษครับ 59,000 ครับผม นี่ต่อรองได้อีกครับ
59,000 ต่อรองได้พี่น้องครับ 59,000 ราคานี่ใหญ่ๆ เลยแหละครับ
พันธุกรรมดี
ได้ของงามๆ เลยนะครับ พันธุกรรมดี เอกสารใบประวัตินี่มีให้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ชื่นชอบของงามๆนะครับพี่น้องครับ เอา ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ ลูกนี่อย่างงามนะครับพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ
ลูกเพิ่นดูกดีครับ
โครงสร้าง
ลูกอเมริกา
อเมริกานะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ เราจะให้เบิ้งร่องหลังนะครับ
กำลังมา
เบิ้งลูกชัดๆกันนะครับ นี่
กำลังมาครับ
กำลังมานะครับ นี่ เอา ผู้ใดหาแม่บอกใหญ่ๆงามๆแดงๆอยู่นะครับ ให้
ลูกตัวดีครับ ลูกเพิ่นนะ
ตัวดี ตำหนิบ่มีหยังนะน้องเก่ง
ประกันตำหนิให้เลยครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ แม่น้ำนมดีคักนะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะดูท้ายนะครับเนาะ ให้พี่น้องทายในใจก็ได้ สมัยตะกี้ซื้อจักบาท เฮือราคาเปิดจักบาทนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
ท้ายก็ดีครับ
นมบ่ติ่งนะครับพี่น้องครับ
สีดี สีบ่มีปานมีด่างหรอกครับ
สีบ่มีปานบ่มีด่างเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ ตัวจริงนี่ไซส์อย่างใหญ่นะครับเนาะ นี่มาเลือกเอา หางบ่ดอกบ่แซมนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บเบิ่งหยังกะ ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยังครับ
เบิ่งหน้าใส่กันพี่น้อง หูสั้นหูยาวเบิ่งเอานะครับ นี่แหละบรามันนะครับ วัวบรามันนะครับ
เบิ่งบ่คักก็จั่งมาเบิ่งเอาตัวจริงก็ได้ครับ
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้พี่น้องครับ
แต่ว่าบ่ผิดหวังครับ บอกเลยในราคานี้นะครับ
ราคานี้ไม่ผิดหวังนะครับ 59,000 หาใส่ได้พี่น้องครับ นี่ มาโนชญ์ฟาร์มได้ใส่บักใหญ่ เอ้า คู่นี้แหละครับพี่น้อง อย่างเด็ดนะครับเนาะ นี่เบอร์แรกนะครับ นี่ ลูกตัวแม่เลยครับพี่น้องครับ
ลูกตัวแม่ครับ บ่ต้องไปลุ้นยากเลยครับนี่
บ่ต้องลุ้นนะครับเนาะ
เอาไปเลยนี่ นี่เบิ่งแม่เพิ่นชัดๆเลยครับนี่
เบิ่งเงาหาง บัดนี้เบิ่งแม่ชัดๆนะครับพี่น้อง
ครับ
มักเม็ดสีตัวนี้พี่น้องครับ ลึกดี อ่างดีพร้อม
หาบ่มีแล้วเด้ครับ ลูก CY096
ลูก CY096
นี่ครับ
เบิ่งชัดๆ หนาๆเลย นี่นี่นี่ เบิ่งชัดๆมุมนี่ เอาเบิ่งชัดๆชัดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ รายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับเนาะ ตำหนิบ่มี เบิ่งทีละจุดไป ดูทั้งมุมใกล้มุมไกลนะครับ
งามครับ ในราคานี้
อ่ะ นี่คู่แรก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคู่ที่สองกันครับผม
ครับ
คู่ที่สองนะครับ
แม่ลูกแม่คือกันครับ
อันนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกตัวแม่คือกัน
ครับ แม่สิสูงกว่าตัววังหันครับ
แม่สูงกว่าตัววังหัน
แม่นครับ
แล้วก็ตัวนี้นี่ได้เป็นงัวที่ตัวยาวดี หัวโล้นคือกันทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ ลูกเพิ่นจักเดือนละเก๋งตัวนี้
ลูกเพิ่น 3 เดือนครับตัวนี้
3 เดือนตัวนี้เม็ดสีนี่แดงเข้มเลยนะครับ ตัวนี้
เป็นลูกช็อกโกแลตครับผม
เป็นลูกช็อกโกแลต ให้สีที่แดงใหม่มาอายุ 3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละ หูสั้นเบื้องหนังคอเป็นสั้นหนาๆนี่แหละครับ เดี๋ยวใช้เบื้องเอาหางลูกก่อน เบื้องลูกก่อนเด้อพี่น้อง จั่งไปเบื้องแม่นะครับเนาะ
งัวยังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
นี่ ตัวนี้แม่สูงเท่าไหร่น้องเก่ง
153 วัดให้แล้วครับ
อันนี้วัดให้แล้วนะครับ 153 นะครับพี่น้องเด้อ ครับ 153 เป็นงัวลูกแรกคือกันมั้ง
แม่นงัวลูกแรกครับ แม่เพิ่นเป็นลูก KF68 มีใบให้นะครับ
แม่เป็นลูก KF68 มีเอกสารให้ ลูกกะ
เป็นลูกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมีเอกสารให้คือกัน
แม่นครับ
นะครับ เอา เดี๋ยวสิ
นี่ครับ
ฟังราคาก่อนนะครับ งามๆ พี่น้อง เลย จั่งไปเบิ่งรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คู่นี้เก่งเปิดเท่าไหร่
เอาทอกันเลยครับ 59 เลือกเอาเลย
59 ซ้ำกันกับคู่แรกเด้อครับพี่น้องมาคู่ใดไข่เป็ดไข่ไก่เลือกเอานะครับเนาะ
แม่นครับ ครับเลือกเอาเลย ครับ ไผโทรก่อนก็ได้มีสิทธิ์เลือกก่อนนั่นแหละครับ
โทรก่อนได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ ผู้ใดมีงบแสนนิดๆนะครับ อยากจะยกคู่ก็ได้นะครับ นี่เงินแสน
ยกคู่มีราคาพิเศษให้คือเก่าครับ
ตะกี้แสนหนึ่งได้แม่เดียวพี่น้อง
ได้แต่แม่เพิ่นนี่แหละครับ
เออ โดนี้ได้ฮอดสี่โต โครงสร้างแข้งขาใหญ่ดีคือกันนะครับ
ครับ
นี่ เอาเบิ่งมุมนี่ นี่ หางยาวๆ หลากดินนะครับ
แม่เพิ่นเป็นลูก 68 มีใบให้ครับ
ลูก KF68 นะครับ แม่นี่พี่น้อง
ครับ
นี่
สูง แข้งขา 153 ตัวนี้
สูง 153 แข้งขาใหญ่ๆ
ครับ
เอา
ไผหญ้าหลายๆ เอาไปเลี้ยงเอาครับ งัวเพิ่นกำลังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
นมกะบ่มีติ่งคือกันนะครับพี่น้อง แม่
ประกันตำหนิให้ครับ
ประกันตำหนิให้นะครับพี่น้อง
คัดมาให้แล้ว
เดี๋ยวให้เบิ่งมุมไกลทั้งสองโคมนะครับพี่น้องครับ มักโคมใดเลือกเอา คัดมาให้เน้นๆนะครับ นี่แหละ 50,000 กว่าเด้พี่น้อง
59,000 ต่อรองได้อีกครับ
59,000 ต่อได้ ต่อได้สุดโตนะครับ นี่ เด็ดเลยมาโนชญ์ฟาร์มนะครับ ไผโทรไว้ได้ก่อนนะครับพี่น้อง
งามครับชุดนี้
งามๆเลยแหละพี่น้อง
ถืกว่า
ถือว่าถืกเลยได้พี่น้องครับ เห็นตัวจริงอยู่ข้างหน้านี่ ผู้ใดบ่เชื่อ
ไผบ่มักรุ่นก็เอาแม่ลูกไปครับ
ครับ ต่อไป
ถ้าไผมักรุ่นมาเอาแม่ท้องบาดนี้
บัดนี้ผู้ใดมักรุ่นนะครับ พี่น้องครับ
ครับ
มาเอาแม่ท้องตัวนี้ ตัวนี้เป็นงัวที่ตูบักใหญ่บักหนาเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่หนานอกดีครับ
นอกตั้งนะครับ หลังตรงหลังเป
ครับ
แล้วก็แดงเข้มโบดจัดหูสั้น
ครับ
เอาตัวนี้นี่ท้องกับพ่อใดครับน้องเก่ง
เป็นท้องพ่อนอกครับ ท้องกับมิสเตอร์ชิปแมกนัม 0/11 ครับผม
ตัวนี้ท้องกับชิปแมกนัมเป็นพ่อนอกนะครับพี่น้องครับ ครับผม ย้ำพ่อนอกนะครับ จักเดือนแล้วก็
6 เดือนครับ
6 เดือน เอกสารมีให้เนาะ
มีครับ ตัวเพิ่นเป็นลูก CY133 ก็มีใบให้คือกันครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY133 ก็มีเอกสารให้คือกัน
ครับ
ลูกที่ใดครับเก่ง
เป็นสาวท้องแรกเลยครับ
เป็นงัวสาวท้องแรก
ครับ
ส่วนสูงอยู่ที่
147 บวกครับ
อันนี้ 147 บวกนะครับ พี่น้อง อ้าว ตัวนี้เก่งเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ 65,000 ต่อรองได้ครับ
65,000 ผู้ใดมักหนาๆ ใหญ่ๆ แล้วก็ท้องพ่อนอกนะครับพี่น้อง
ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ เราสิพาเบื้องหน้านะครับพี่น้อง นี่ ดูหน้าตานะครับ โบดเข้ม เบื้องหนังคอยุ่ยๆ นะครับ นี่
CY133 บวกก็พ่อนอก
CY133 โบดแข้งขาขึ้นสูงเลยแหละครับพี่น้อง
โบดเข้มดีครับ
เดี๋ยวจะให้เบื้องแผ่นหลังนะครับ ย่างเปเลยเด้อครับเด้อ
นอกตั้ง นี่ หลังตรง
ผู้ใดมักนอกตั้งหลังตรงหลังเป หนาๆ แล้วก็สายเลือดพันธุกรรมนอกนะครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ผิดหวังนะครับ
ครับ
มันสิใหญ่ไปอีกนะครับพี่น้อง อันนี้สูง
มันเดี๋ยวมันก็อ้วนไปอีกครับ
แม่น
งัวหน้าแล้งก็จังซี่ล่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้
โอ้ คนหางยังไง
หางไงครับพี่นี่
หางไงบด เดี๋ยวให้เก่งไอ้อวยเบิ่งสีอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง
นี่
สีด้านซ้ายบ่ปานบ่ด่าง
สวยครับ
ตัวจริงนี่บักใหญ่เลยนะพี่น้อง
อย่าไปลูก อย่าไป
เออ นี่ ตัวจริงใหญ่มาก นี่ ใหญ่หนา
หนา
ถึกนะครับ เออ นี่ นี่
เอาเบียดไป
นี่ เออ เอา หน้าบ่ได้ปานบ่ได้ด่างนะครับพี่น้อง
มันห้อยขุม
ห้อยขุมซื่อๆ นะครับ
นี่ ขุมเก่ามันหัด เพิ่นบ่เปลี่ยนออกจักเทื่อครับ
เจ้าของเก่าสิเป็นงัวบ้านนั่นนี่พี่น้อง
แม่นครับ
นี่
ผูกได้ล่ามได้เล็มหญ้าเป็นครับ
นี่นะครับ เอา
ถ้าไผมักรุ่นก็เอาแม่นี่เป็นรุ่นเอา ไผบ่มักรุ่นก็เอาแม่ลูก
โอ้ย เหลือบเหลือบพี่น้อง
เหลือบใหญ่
เหลือบใหญ่เท่านี้หน้าฝนพี่น้อง นี่ อ่ะ เบิ่งเอาพี่น้องมักตัวใดนะครับ
65,000 ต่อรองได้
65,000 เบิ่งอย่างลึกเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
นี่ ใหญ่หนาลึก 65,000 มาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับ
งามครับ
อ่ะ นี่
จริงๆ ล่ะ
อ่ะ เบิ่งไกลๆ เล็บ
ความโบด สวยๆ ความสี ความโครงสร้าง
บักพร้าวใหญ่ๆ หนาๆ ตันๆ
ๆ เชื่องๆ ครับ
อยากให้พี่น้องเห็นแผ่นหลังว่ามันเป๋ส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
แผ่นหลังดี
นี่ เออ สีมาแล้วพี่น้อง มาหันมันมืดอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งสีชัดๆ เดี๋ยวสิทวนให้เบิ่งอีกทีนึงเด้อสีนี่ นี่ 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 งามๆ นี่แหละครับผม นี่ เด็ดเลยแหละครับพี่น้องครับ 65,000 เนาะ
ครับ
นี่นะครับ สีจริงๆ ของแม่หมูนี่นะครับ
สีดีสุดโตครับ
สีดีสุดโตนะครับ ใหญ่ๆ เลย อ่ะ มาโนชญ์ฟาร์ม
มา มาลูกมา
มาเร็ว
แม่
นี่ นี่
นี่ครับ
นี่ลูกของแม่แรก คู่นี้ก็งามเด้อพี่น้อง
คู่นี้งามครับ
นี่ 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 นี่
โครงสร้างดีลูกเพิ่นน่ะ
สร้างใหญ่หนังหนา เอา นี่ดูเอา มื้อนี้เก๋งก็มีให้ประมาณสามชุดนี่เนาะ
มีให้สามชุดครับ ไผมักแม่ลูกก็เอาแม่ลูกครับ บ่ต้องลุ้น มันได้ลูกแม่มาให้แล้วนะครับ แม่มันก็บ่แพ้กันนะครับ แต่ไผอยากได้งัวท้องก็เอาแม่ท้องนะครับ ครับ เอาไปลุ้นเอานะครับ กะราคากับประมาณนี้ครับ รอบนี้คัดพิเศษมาให้ครับ ทั้งราคาทั้งงัวนะครับผม ไผอยากมาเบิ่งกะจับ GPS มาโนชญ์ฟาร์มนะครับ มาฮอดเลยนะครับ หรือว่าสิโทรมา 0955485871 ก็ได้นะครับผม
ครับ
หรือว่าไผบ่สะดวกมาแอดไลน์มาเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรก็ได้นะครับ หรือว่าสิติดตามทางเฟซบุ๊กมาโนชญ์ฟาร์มบราห์มันได้นะครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ